มารายการกันเลยนะครับ กับ Mercedes-Benz ลูกค้าคันนี้ ซี แอล เอ สองห้าศูนย์ ครับ ปีรถ สองพันสิบสี่ ปี สองพันสิบหก สองพันสิบสี่ เป็นเกียร์ออโต้สำหรับคันนี้ลูกค้าขายแบบรวมแวตนะครับ แจ้งหยุดใช้รถตลอดไป ยกเลิกสัญญาผู้เช่าซื้อแล้วนะครับ คันนี้เสียภาษี สอง เท่า คันนี้มีค่าขนย้ายที่ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทด้วย ราคาเปิดประมูลที่ สามแสน คันนี้ราคาเปิดประมูลที่ สามแสนห้าหมื่น บาท รับไหมคุณลูกค้าขายแบบรวมแวตนะครับคุณลูกค้าบวกแวตด้วยนะครับคันนี้ออนไลน์ราคามาครับสามแสนหกบาทเท่าไหร่ครับสามห้าสองสามห้าสี่เท่าไหร่ครับสามห้าหกแล้วครับซื้อได้เป็นราคามาเลยครับสามห้าแปดสามหกศูนย์แล้วครับสามแสนหกบาทเท่าไหร่ครับสามหกสองสามหกสี่แล้วครับสามแสนหกหมื่นสี่บาทเท่าไหร่สามหกสี่สามหกหกสามหกแปดแล้วครับสามเจ็ดศูนย์แล้วครับที่ออนไลน์คุณลูกค้าตรวจสอบในเรื่องหมายเหตุค่าขนย้ายกันด้วยคุณลูกค้าก่อนประมูลนะครับตรวจสอบในเรื่องราคาและหมายเลขของคุณลูกค้าอีกทั้งอีกครั้งหนึ่งก่อนประมูลนะครับสามแปดศูนย์สามแปดสองแล้วครับที่ออนไลน์นะครับสามแสนแปดหมื่นสองพันสามแปดสี่สามแปดหกแล้วครับที่ออนไลน์นะครับซื้อได้เป็นราคาเลยครับสามแปดแปดสามแสนแปดหมื่นแปดพันสามเก้าสองแล้วครับสามแสนเก้าหมื่นสองพันสามเก้าสี่แล้วครับที่ออนไลน์นะสามเก้าหกสามเก้าแปดแล้วครับสี่แสนบาทสี่แสนสองพันสี่แสนสี่พันแล้วครับสี่แสนสี่พันสี่แสนหกพันสี่แสนแปดพันแล้วครับสี่แสนแปดพันบาทที่ออนไลน์นะสี่แสนแปดพันบาทที่ออนไลน์สี่แสนแปดพันบาทนับหนึ่งสี่แสนหนึ่งบาทที่ออนไลน์สี่หนึ่งสองสี่หนึ่งสี่แล้วครับสี่แสนหนึ่งสี่สี่หนึ่งสี่สี่หนึ่งหกสี่หนึ่งแปดแล้วครับสี่สองศูนย์แล้วครับสู้ได้เป็นราคามาเลยครับสี่สองศูนย์สี่สองสองสี่สองสี่สี่สองหกสี่สองหกคุณลูกค้าอีกสักไม้ไหม bid ราคาเข้ามาเลยคุณลูกค้าสี่สองหกสี่สองแปดออนไลน์นะครับอีกสักไม้ไหมคุณลูกค้า bid ราคามาเลยครับขอบคุณครับสี่สามศูนย์สี่สามสองสี่สามสี่สี่สามหกสี่สามสี่สามหกแล้วครับที่ออนไลน์นะสี่แสนสามหมื่นหกพันสี่แสนสามหมื่นหกพันบาทนับหนึ่งสี่แสนสามหมื่นหกพันสี่แสนสามหมื่นแปดพันแล้วครับสี่แสนสี่หมื่นบาทที่ออนไลน์แล้วนะครับสี่แสนสี่หมื่นบาทนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
สี่แสนสี่หมื่นนับสองสี่แสนสี่หมื่นบาทสี่แสนสี่หมื่นสองพันสี่แสนสี่หมื่นสี่พันหกพันแล้วครับสี่แสนสี่หมื่นเป็นบาทที่ออนไลน์นะครับสี่แสนสี่หมื่นแปดพันบาทนับหนึ่งสี่แสนห้าหมื่นบาทที่ออนไลน์แล้วนะครับสู้ได้เป็นราคามาเลยครับออนไลน์อย่ารอกันคุณลูกค้า ระบบอาจจะมีปัญหานะครับอาจระบบอาจจะมี delay คุณลูกค้าสี่ห้าสี่สี่ห้าสองสี่ห้าหกสี่ห้าแปดแล้วครับสี่ห้าแปดที่ออนไลน์แล้วครับสี่แสนห้าหมื่นแปดพันสี่แสนหกหมื่นบาทที่ออนไลน์แล้วครับสี่หกสองสี่แสนหกหมื่นสองพันที่ออนไลน์สี่แสนหกหมื่นสองพันบาทนับหนึ่งสี่แสนหกหมื่นสองพันบาทนับสองสี่แสนหกหมื่นสองพันบาทสี่หกสี่สี่หกหกที่ออนไลน์แล้วนะครับสี่แสนหกหมื่นหกพันบาทนับหนึ่งสี่แสนหกหมื่นแปดพันที่ออนไลน์ครับสี่แสนหกหมื่นแปดพันบาทสี่เจ็ดศูนย์ที่ออนไลน์แล้วครับสี่แสนเจ็ดบาทสี่แสนเจ็ดบาทนับหนึ่งสี่แสนเจ็ดบาทนับสองสี่แสนเจ็ดบาทสี่เจ็ดสองที่ออนไลน์แล้วครับสี่แสนเจ็ดหมื่นสองพันเจ็ดสี่พันแล้วครับสี่แสนเจ็ดหมื่นสี่บาทที่ออนไลน์สี่แสนเจ็ดหมื่นหกพันแล้วครับสี่แสนเจ็ดหมื่นหกพันบาทสี่เจ็ดแปดที่ออนไลน์ครับสี่แปดศูนย์แล้วครับสี่แสนแปดหมื่นบาทสี่แปดสองแล้วครับสู้ได้เป็นราคาเลยครับสี่แสนแปดหมื่นสี่พันแล้วครับสี่แสนแปดหมื่นสี่พันบาทนับหนึ่งสี่แปดหกที่ออนไลน์แล้วครับสี่แสนแปดหมื่นหกพันบาทนับหนึ่งสี่แปดแปดแล้วครับสี่แปดแปดอีกสักไม้ไหมคุณลูกค้าออนไลน์เป็นราคาเลยครับสี่เก้าศูนย์ขอบคุณครับสี่เก้าศูนย์สี่แสนเก้าหมื่นสองพันแล้วครับสี่แสนเก้าหมื่นสองพันบาทนับหนึ่งสี่เก้าสี่แล้วครับสี่แสนเก้าหมื่นหกพันแล้วครับสี่แสนเก้าหมื่นหกพันบาทนับหนึ่งสี่แสนเก้าหมื่นหกพันบาทนับสองสี่แสนเก้าหมื่นหกพันบาทคุณลูกค้าออนไลน์สามศูนย์เจ็ดสองศูนย์สี่แสนเก้าหมื่นหกพันบาทสี่เก้าแปดนะครับเปลี่ยนที่ออนไลน์แล้วครับห้าแสนบาทแล้วนะห้าแสนบาทห้าแสนบาทนับหนึ่งห้าแสนบาทนับสองห้าแสนสองพันนะครับเปลี่ยนที่ออนไลน์ห้าแสนสี่พันแล้วครับห้าแสนสี่พันบาทห้าแสนหกพันแล้วครับที่ออนไลน์นะครับสู้ได้เป็นราคาเลยครับห้าแสนหกพันบาทนับหนึ่งห้าแสนหกพันบาทนับสองห้าแสนแปดพันที่ออนไลน์นะห้าแสนแปดพันบาทนับหนึ่งห้าแสนแปดพันบาทนับสองห้าแสนแปดพันบาทห้าแสนหนึ่งพันบาทที่ออนไลน์แล้วครับห้าแสนหนึ่งพันบาทนับหนึ่งห้าหนึ่งสองที่ออนไลน์ครับห้าแสนหนึ่งหมื่นสองพันสี่พันแล้วครับห้าแสนหนึ่งหมื่นสี่พันบาทห้าหนึ่งหกที่ออนไลน์แล้วครับสู้ได้เป็นราคามาเลยหน้าร้านสามารถยกมือชูป้ายแข่งขันราคากันได้เลยนะครับห้าแสนหนึ่งหมื่นหกพันบาทนับหนึ่งห้าแสนหนึ่งหมื่นหกพันบาทนับสองห้าแสนหนึ่งหมื่นหกพันบาทที่ออนไลน์สามศูนย์เจ็ดสองศูนย์ห้าแสนหนึ่งหมื่นหกพันบาทที่ออนไลน์ ห้าหนึ่งแปดราคาไปแล้วครับห้าแสนหนึ่งหมื่นแปดพันห้าสองศูนย์ที่ออนไลน์ครับห้าแสนสองหมื่นบาทห้าแสนสองหมื่นบาทนับหนึ่งห้าแสนสองหมื่นบาทนับสองห้าแสนสองหมื่นบาทที่ออนไลน์สามศูนย์เจ็ดสองศูนย์ห้าแสนสองหมื่นสองพันนะครับไปแล้วครับห้าแสนสองหมื่นสองพันบาทนับหนึ่ง
นับหนึ่ง สอง นับหนึ่ง
ห้าแสนสองหมื่นสองพันบาทนับสองห้าแสนสองหมื่นสองพันบาทที่ออนไลน์สามศูนย์ศูนย์เก้าห้าห้าสองสี่ราคาไปแล้วครับห้าแสนสองหมื่นสี่พันบาทนับหนึ่ง
นับสอง นับหนึ่ง
ห้าแสนสองหมื่นสี่พันนับสอง
นับสอง
ห้าแสนสองหมื่นสี่พันบาทที่ออนไลน์สามศูนย์เจ็ดสองศูนย์ห้าแสนสองหมื่นสี่พันบาทที่ออนไลน์ นับ สามไก่ครับ
ตกลงขายห้าแสนสองหมื่นสี่พันบาทหมายเลขสามศูนย์เจ็ดสองศูนย์สามศูนย์เจ็ดสองศูนย์ประมูลจบห้าแสนสองหมื่นสี่พันบาทขอบคุณมากค่ะ ลำดับต่อไปค่ะหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดเชิญเลยค่ะหนึ่งแปดหนึ่ง ร้อยแปดสิบเอ็ด